สวัสดีครับ ที่นี่โคกสำราญจังหวัดบึงกาฬครับ ไก่สิแม่นไผครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆครับ อีสานบ้านทุ่งบ้านเฮาครับ ปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยไว้กินนะครับ หวีเปียบ่ตัดเห็นบ่ครับ ปลูกแบบตามริมคูสระนี่ครับผม พี่น้องคนอีสานก็ก็ก็คงสิรู้จักล่ะครับว่าเออการมีกล้วยมีหยังกินมันก็สบายใจไปเรื่องนี้ อันนี้เป็นคอกไก่ครับผม คอกไก่เลี้ยงไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเป็นอาหารแบบเออหากินได้ตามพื้นบ้านเราครับ แต่ไฮไลต์มันบ่ได้อยู่หั้นเดะครับบ่ได้อยู่บรรยากาศครับ นี่ครับผมเห็นเห็นบ่ครับ ต้นที่เป็นกอเป็นกอเป็นกอให้พี่น้องเห็นนี่ครับ บางคนอาจจะรู้หรือยังบ่รู้ก็ได้ครับผมนี่ อ่า บ้านผมเอิ้นแขมว่าซั้นครับ แขม แขมนี่มันมีประโยชน์จั่งใดเดะครับ ประโยชน์ของแขมก็คือว่าเราเวเวลามันประโยชน์ของมันบ่ได้ว่า คือประโยชน์จากลำมันก็ว่าเราเอาไปใส่ไผ่หญ้าครับผม เพื่อจะเราไผ่หญ้าไว้มุงไว้หยังนี่คือต้นแขมลักษณะ แต่พอมันออกดอกครับ พอมันออกดอก ดอกแขม ลำแขมออกดอกปุ๊บเนี่ย เราสิเอาดอกมันล่ะครับ ดอกของมันครับ มันสิเป็นผุยเป็นผุยผุยนะครับ เราเอามาถักไม้ไม้ไม้กวาดครับ กวาดฟอยล์บ้านเราครับผม อันนี้เป็นอ้อยเป็นหยังครับผม เนี่ยครับก็มีกล้วยมีแขมครับ แขมนี่มันเป็นพืช อ่า คำว่าพืชพืชที่เกิดนำภูนำผานะครับ แต่ทีนี้ว่าเออเราเราเอาเบี้ยมันคือว่าเอาต้นมันครับ ต้นน้อยมันเอามาปลูกไว้ตามคูสระนี่ เราก็มาปลูกทดลองเบิ่งว่าเออมันสิออกบ่ ปรากฏว่าออกครับ ได้ผลครับพวกนี้ เราก็จะได้เพิ่มผลผลิต เพิ่มผลผลิตจั่งใดครับ ที่เราเอาดอกมันมาจักสานเป็นไม้กวาดเป็นอิหยัง เอามาใช้ในครัวเรือนก็สามารถเป็นสร้างรายได้ครับ อ่า เราอาจจะมาถักไม้กวาด เราก็อาจจะไปสร้างรายได้ เราก็เป็น อ่า เป็นการนั่นอันใด เป็นค้าเป็นขายได้ครับผม สร้างมูลค่าให้ต้นแขมต้นหยังได้ครับเนี่ย ถ่ายเป็น ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าเออเราเป็น มันเป็นไม้ป่าเดะครับ เราเอามาปลูกในบ้านนำไร่ ทุ่งไร่ทุ่งนาที่มันก็ได้ อันนี้เป็นไผ่ตงครับ ไว้สิกิน อ่า เขาเรียกว่ากินน้อยกินหยังครับ นี่นะครับคือ คือคือการการการนำไอ้ไม้ป่าเอามาปลูกอยู่นำบ้านครับ ปรากฏว่าได้ผลครับผม แขมครับ เอามาสานฟอยล์เฮ็ดฟอยล์ลำมันก็ไปใส่ไม้ไปไปใส่หญ้าเอามาไพครับ เป็นแอ้มเป็นมุงได้ครับนี่ครับ ต้นแขมอยู่ในป่า ผู้ใดอยากได้พันธุ์อยากได้เพิ่นก็มาขอได้ครับผม มามาขุดเอาหน่อมันไปขยายพันธุ์ได้นะครับเด้อ คันผ่านมาเห็นคลิปนี้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับผม เอ่อ เห็นแขมเห็นหยังหลายเนี่ยครับ คือต้นแขมที่เขาเฮ็ดไม้กวาดครับ กดไลก์กดแชร์นะครับ กับที่นี่โคกสำราญจังหวัดบึงกาฬครับ อ้ายไก่สิแม่นไผครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นข้าวครับผมนี่ เห็นบ่ป่าข้าวใกล้สิได้เก็บใกล้สิได้เกี่ยวแล้วป่าข้าวส่วนเพิ่นก็ได้ อันนี้ก็เป็นแขมครับ อันนี้อยู่คูสระเด้อครับผม คูสระน้ำคูสระน้ำหม้องอีกส่วนหนึ่งก็คือปลูกแขมไปครับ อ้อมสระเลยครับผมนี่ก็สระน้ำครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้อยู่ไว้กินตามสถาคนอีสานนะครับ เศรษฐกิจแบบพอเพียงคือจั่งในหลวงเพิ่นว่าล่ะครับผม ผ่านมาเห็นคลิปนี้มักคลิปนี้ฝากนะครับ ที่นี่โคกสำราญจังหวัดบึงกาฬครับ